ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เรื่องของ เอ่อสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งสำคัญมาก และวันที่ห้า มิถุนายนนี้ ก็เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก ที่บ้วนบางมาคุยถึงเรื่องอากาศ นะฮะที่เกิดจากการเผาว่าต้องหยุดเผาคนที่มีอาชีพเผาถ่านท่านต้อง ผลิต หรือว่ามีกรรมวิธีในการเผาถ่านนะฮะโดยใช้รูปแบบใหม่ๆไม่ใช่ปล่อยควันโก ขึ้นไปบนท้องฟ้าตลอดเวลาเหมือนอย่างกับหลายชุมชนปล่อยให้ชาวบ้านที่มีอาชีพเผาถ่านเนี่ยนะฮะปล่อยควันกันตลอดทั้งวันชาวไร่ชาวนาหยุดเผาหญ้าเผาฟางชาวบ้านทั่วไปหยุดเผาขยะแล้วให้หันมาใช้การฝังกลบแทนและเราก็ต้องใช้รถยนต์เราก็ต้องหมั่นตรวจสุขภาพรถยนต์อย่าให้ปล่อยควันนะฮะพิษออกมามากมายก่ายกองต้องดูระบบการเผาไหม้เครื่องยนต์ให้สมบูรณ์แบบ เพราะว่าอากาศนั้นเป็นสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าคนขาดอากาศหายใจก็จบชีวิตและคนที่ สูดดมเอาอากาศเข้าไป โดยที่อากาศเหล่านั้นไม่บริสุทธิ์เช่น พี เอ็ม สองจุด ห้า ก็จะก่อให้เกิดมะเร็ง เช่นมะเร็งหลังโพรงจมูกอย่างที่ผมเจอเจอมา เพราะว่าเมื่อปีหกหนึ่งนั้นไปสูดดมควันพิษในกรุงเทพเชียงใหม่มาเยอะ นะครับ ก็ ต่อมาก็มีอาจเกิดขึ้น เนี่ยนะครับ ทีนี้ไอ้คำว่าอากาศเนี่ย มันยังมีอีกตั้งหลายอย่างที่ปะปนอยู่ในอากาศครับ พี่น้องครับ หลายคนบอกว่าโอ้ยดีไอ้คนอยู่ในเมืองนี่อากาศเป็นพิษลำบาก เดี๋ยวนี้คนอยู่ต่างจังหวัดก็ลำบากครับ ตัวอย่างผมเนี่ยอยู่ บริเวณหลังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน รอบบ้านผมเนี่ยนะขนาดที่พอผมปลูกต้นไม้มีทั้งต้นสนต้นอะไรต่อมีอะไร นะปลูกไม้บังฝุ่นบังลมอะไรต่างๆเนี่ย ผมเคยและที่บ้านก็ติด เอ โทรทัศน์ วงจรปิด กลางค่ำกลางคืนเนี่ยผมไม่กล้าดู วงจรปิดนะเพราะอะไรรู้ มันจะเห็นอะไรก็ไม่รู้ผ่านที่ หน้ากล้อง ลอยไปลอยมาลอยมาลอยไปเต็มไปหมด ปรากฏว่ามันคือฝุ่นครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้ ท่านดูนะครับสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย ในอากาศอีกอย่างหนึ่ง นอกจากควันพิษแล้วก็คือฝุ่นเนี่ยฝุ่นละอองนี่แหละ นะฝุ่นที่เกิดจากดินเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปหาต้นแหล่งว่าเฮ้ยแล้วมันลอยมาจากไหน ท่านดูสิครับวันนี้บ้าน ปิดประตูหน้าต่างเรียบร้อยหมดทุกบาน แต่ว่า ลองเอา ของอะไรก็ได้สีดำๆนะเอาลำโพงจอคอมพิวเตอร์ก็ได้ วางอยู่ในห้องที่ปิดมิดชิดเนี่ย นะวันเดียวอะ เอามือลูบดูโอ้โหทำไมมันมีฝุ่นเยอะขนาดนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้คนไทยอุตส่าห์ สร้างบ้าน ทำประตูหน้าต่างเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทสะดวกกลายเป็นว่า มีประตูหน้าต่างก็ต้องปิดมิดหมด นะครับเพราะอะไรเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นมันมาจากไหน ฝุ่นมันก็มาจากถนนไง นะแล้วถนนมาเอาฝุ่นมาจากไหน มันก็เกิดจากรถที่วิ่งไง ไปวิ่งในดินในโคลน เสร็จแล้วก็ขึ้นมาบนถนน นะฮะถ้าดินโคลนอยู่บนถนน เวลามันแห้ง วิ่งแล้วก็เป็นฝุ่นคลุ้งกระจายไปทั่ว หนักๆเข้าก็เบียดนะไอ้ตรงกลางถนนก็ดูเหมือนไม่มีฝุ่น นะแต่ว่าเป็นควันที่พ่นมาจากรถแต่ฝุ่นไปอยู่ริมถนน ทุกชุมชน ละเลยต่อการทำความสะอาดถนนครับ นะ และ ถนน เราก็จะเห็นว่าขอบฟุตบาทหรือไหล่ทาง ก็เต็มไปด้วย ฝุ่น เต็มไปหมดเมื่อไหร่ที่รถวิ่งฉลับวับ ก็ฝุ่นเต็มไปหมดเลย ผมไปดูชุมชนที่ผมอยู่แล้วผมก็เศร้าใจมาก มีวัดอยู่วัดหนึ่ง นะฮะมีรางรถไฟ นะแล้วก็ตกบ่ายๆ ก็มีคนมาขายของตลาดนัด รถก็วิ่งไปวิ่งมา ริมถนน ก็เต็มไปด้วยฝุ่น แล้วฝุ่นก็คละคลุ้ง เราก็กินอยู่กันแบบนี้ คนไทยเราถึงสุขภาพไม่ดีเลย แต่ว่าถ้าเราจะช่วยกัน ก็หมายความว่า รถลาที่วิ่งขึ้นมาจะเป็นรถบรรทุกดินบรรทุกทราย นะครับ ก็ต้องมีมาตรการในการดูแล ถนน ก็ต้องมีการล้างถนน ใครจะล้างอ่ะ เอาไปดูสิเดี๋ยวนี้ทุกอบต.ส่วนใหญ่นะ อบต.ไหนรวยๆหน่อยก็จะมีรถดับเพลิง นั่นแหละครับล้างสิครับถนน ทีนี้ถนน บางแห่งมีแต่ถนน แล้วก็ติดกับฟุตบาท ริมถนนซึ่งเป็นดิน แล้วดินริมถนนสูงกว่าถนน อ้าว ไอ้อย่างนี้มันจะล้างไงอ่ะ ฝนตกลงมาน้ำมันก็ชะไอ้ดินริมถนนนั่นมาไว้บนถนน และพอแห้ง ก็เป็นฝุ่น คลุ้งไปหมด นะครับ นี่แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมเคยพูดบอกว่า แม้มันน่าจะมีอุปกรณ์เขาเรียกว่าจมูกเทียม นะครับเราไม่ต้องใส่หน้ากากหรอก เราใส่อะไรเข้าไปที่เป็นเหมือนจมูกครอบจมูกเข้าไปเลยแต่ว่าไอ้ตรงรูจมูกเนี่ย มันมีเครื่องกรอง แต่ก่อนคนเราว่าเราก็คือมีไอ้ เครื่องกรองจมูกก็คือขนจมูกไง แต่ว่าเราก็ตัดขนจมูกให้มันสั้นอย่าให้มันยาวออกมามันจะดูไม่น่าไม่น่าดู <laughs> อันนั้นแหละครับคือเครื่องกรองแต่จริงๆถ้ามันมีเป็นคล้ายๆเหมือน อะไรยัดเข้าไปในรูจมูกแล้วเราก็ หายใจ สะดวก แต่ว่ามันกรองได้พอหมดวัน เราก็ดึงไอ้ตัวกรองสองข้างเนี่ยออกมาทิ้งไปแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะฮะเออเหมือนกับไอ้ไส้กรองบุหรี่อะไรอย่างนั้นนะ เออมันน่าจะดีเหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ย เราหายใจเอาทั้งควันพิษเอาทั้งฝุ่นเข้าไปในปอด ทีนี้ในฝุ่นมันมีอะไร มันมีเชื้อโรค นะมันมีเชื้อโรคสารพัดนะครับ ทีนี้ถ้าเชื้อโรคนั้นมันมีเชื้อวัณโรค นะครับ คนที่เขาเป็นแล้วเขาไม่รู้ หรือว่าเขารู้แต่เขาละเลย นะฮะไอมาเราก็หายใจเข้าไป คนเป็นหวัด นะฮะก็จามฮัดชิวฮัดชิว เชื้อมันก็ปลิวอยู่ในอากาศถ้ามันจังหวะมันยังไม่ตาย นะเราก็หายใจเข้าไปอีก เราก็รับเอาเชื้อเอาโรคเข้าไปทางจมูก นะครับ เพราะฉะนั้น สถิติจากที่หมอคุยกับผม มีหมอสนิทกันคนหนึ่ง บอกอาจารย์จัดรายการอาจารย์ต้องพูดเรื่องเผาบ่อยๆผมบอกโอ้โหหมอผมพูดมายี่สิบปีแล้ว นะฮะตอนนั้นที่เจอกันนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็หลายหลายสิบปีแล้วผมพูดมาตลอด แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนปฏิบัติละเลยกันจนกระทั่งตอนหลังๆนี่แหละ ตั้งแต่ผมไปทำ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า มานี่แหละ ก็รู้สึกเรื่องนี้ได้รับความสนใจแล้วนี่เห็นข่าวคราวว่ารัฐบาลที่จะตั้งใหม่เขาก็ เตรียมการแล้วที่จะสู้กับ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ว่าอย่าสู้เฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องสู้ทั้งหมดที่ล่องลอยอยู่ในอากาศในอากาศวันนี้ที่เรามองไม่เห็นมันมีอะไรครับ มันจะมีสปอร์ของเชื้อรา ปลิวว่อนไปหมด เชื้อราสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรค กับคนก็ดีโรคกับพืชก็ตามหรือจะอีกหลากหลายชนิดสรุปความว่ามันมีทั้งจุลินทรีย์แล้วก็มีทั้งฝุ่นมีทั้งควันพิษอะไรอะไรหลากหลายที่สุดเพราะฉะนั้น การปลูกต้นไม้ก็ช่วยได้และมาตรการต่างๆที่จะดำเนินการอย่างครบวงจรจะช่วยทำให้สิ่งแวดล้อมที่ชื่อว่า อากาศนั้นเนี่ย ดีและผู้คนก็จะหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปก็ไม่เจ็บไม่ป่วยช่วยกันนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นภาระหน้าที่ของทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร